เจ็บไหมพี่สายโอ้ยอยากเล่นน่ะโอ้ยอยากเล่นน่ะไม่อยากเล่นแหละไม่อยากเล่นละกลัวกลัวกลัวยุกลัวยุกลัวยุกลัวยกลัวไอ้ยุกใจมากนี่หว่ายุกลัว ไปสิครับใครเนี่ยมาลเอาเมือลงแล้วลุกดิ๊กลุกดิ๊ก 何 <laughs>